ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือวิธีใช้น้ำมันปรุงอาหาร มีหลักการหลักเกณฑ์ยังไง ประการแรกคืออย่าเลี่ยงการใช้น้ำมันดอกทานตะวันและน้ำมันจากเมล็ดพืชนะครับ น้ำมัน rapeseed หรือน้ำมันจากเมล็ดพืชนะครับ และน้ำมันดอกทานตะวันมักได้รับการกล่าวถึงในทางลบ โดยบางคนอ้างว่าน้ำมันเหล่านี้ผ่านกระบวนการแปรรูประดับสูง และอาจทำให้ร่างกายเกิดอาการอักเสบ จนส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้ แต่ยังไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนคุณสมบัติอันเป็นโทษเหล่านี้ ในความเป็นจริงแล้วน้ำมันเหล่านี้มีไขมันอิ่มตัวที่ไม่ดีต่อสุขภาพในปริมาณต่ำเพียง 5-10% และมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และเชิงซ้อนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพสูง ซึ่งไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนรวมถึงโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 มีประโยชน์ทั้งสมองและหัวใจนะครับ น้ำมันพืชเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างยิ่งนะครับ มันมีงานวิจัยมากมายที่ชี้เรื่องนี้ น้ำมันพวกนี้ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคบางโรคได้ เมื่อเราใช้น้ำมันเหล่านี้แทนที่ไขมันอิ่มตัว ซึ่งสามารถเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีให้กับร่างกายอย่างเช่นเนย น้ำมันหมูหรือ กีเนยใสอะไรเป็นต้น น้ำมัน rapeseed หรือน้ำมันดอกทานตะวัน มักเป็นน้ำมันปรุงอาหารที่ราคาถูกที่สุด ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกราคาประหยัดสำหรับการประกอบอาหารตามครัวเรือน มาการีนนะครับ ประการที่ 2 คือมาการีนอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้ มาการีนเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงในการลบมายาวนาน ในทางลบมายาวนาน และพวกเราส่วนมากเชื่อว่าเราควรหลีกเลี่ยงไม่บริโภค นั่นเป็นเพราะว่ามาการีนนั้นประกอบไปด้วยไขมันทรานส์แฟต ไขมันทรานส์หรือ trans fat ที่เชื่อมโยงกับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างมาก มาการีนยุคใหม่มีไขมันทรานส์เกือบเป็นศูนย์ ดังนั้นจึงอาจจำแนกได้ว่าเป็นอาหารสุขภาพและลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้ นอกจากนี้ไม่จำเป็นต้องขจัดเนยออกจากเมนูอาหารไปทั้งหมด ถ้าเราชอบเนย เช่นการทาบนขนมปังปิ้งก็รับประทานได้เลย เราสามารถใช้ทั้งเนยและมาการีนในการทำอาหาร แต่ก็แนะนำว่าควรเปลี่ยนเป็นใช้น้ำมันแทนบ้างในบางครั้งเพื่อลดระดับไขมันทรานส์ในอาหารที่เราปรุงนะครับ ในสหราชอาณาจักร มีการควบคุมปริมาณไขมันทรานส์ที่เข้าสู่ร่างกายให้ต่ำกว่า 10% ของปริมาณแคลอรี่ทั้งหมด และการใช้น้ำมันในการทำอาหารแทนที่จะใช้เนยก็เป็นวิธีง่าย ในการลดปริมาณไขมันทรานส์ให้อยู่ในกรอบดังกล่าว นะครับ ประการที่ 3 คืออย่าใช้น้ำมันมะกอกทอดอาหารนะครับ หากจะทำอาหารประเภททอดแล้วก็ต้องระวังนะครับ น้ำมันแต่ละประเภทมีปฏิกิริยาแตกต่างกันไป เมื่อมีความร้อนสูงดังนั้น จึงทำให้บางชนิดไม่เหมาะสมสำหรับการทำอาหารประเภททอด เช่นน้ำมันมะกอกชนิดบริสุทธิ์หรือว่า extra virgin olive oil นั้นเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant จำนวนมาก และสารที่มีประโยชน์ แต่ด้วยจุดเกิดควันจากความร้อนของน้ำมันมะกอกนั้นต่ำดัง นั้น จึงควรรับประทานในรูปแบบอย่างอื่น การทำเป็นน้ำสลัดหรือการ หยอดในอาหาร จะดีกว่าจะนำมาใช้เป็นน้ำมันทอด นะครับ จุดเกิดฟันนั้นหมายถึงจุดที่ไขมันในน้ำมันเริ่มสลายตัวและปล่อยสารที่ไม่พึงประสงค์ออกมา ซึ่งทำให้น้ำมันมีรสชาติขม เกิดการไหม้หรือรสที่ไม่พึงประสงค์ นะครับ การทอดอาหารแบบเบาๆเขาอาจจะใช้น้ำมันมะกอกชนิดธรรมดา แต่การทอดกรอบที่ใช้ความร้อนสูง อย่างการทอดมันฝรั่งหรือปลาชุบแป้งทอดควรใช้น้ำมันพืช หรือน้ำมันดอกทานตะวัน เพราะสามารถ ทนต่ออุณหภูมิสูงได้โดยไม่เสื่อมสภาพ นะครับ การศึกษาบางฉบับแสดงให้เห็นว่าน้ำมันที่ถูกทำให้ร้อน เกินจุดเกิดควันจะปล่อยสารเคมีที่เป็นพิษออกมา การปรุงอาหารแบบนี้ในครัวเรือนไม่ควรเป็นที่นิยมนัก การศึกษาด้านสุขภาพในระยะยาวยังคงให้ความเห็นว่าน้ำมันพืช ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นและลดโอกาสเกิดโรคเรื้อรังได้โดยไม่มีเงื่อนไขอื่นๆใด นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้าม มีเคล็ดลับง่ายๆที่เป็นคำแนะนำนะครับสำหรับการทำอาหารเป็นประจำทุกวันน้ำมันมะกอก ไอ้น้ำมันดอกทานตะวันหรือเรปซีดน้ำมันพืช เป็นน้ำมัน ที่ หาได้ง่ายดีต่อสุขภาพและมีความอเนกประสงค์อาจจะใช้น้ำมัน มะกอกทั่วไปได้ด้วย นะครับ สำหรับสลัดและอาหารจานสุดท้ายน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ ช่วยเพิ่มรสชาติและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ สำหรับอาหารประเภททอดหรือทอดกรอบใช้น้ำมันที่มีจุด ควันหรือจุดเดือดสูงเช่นน้ำมันพืช หรือน้ำมันดอกทานตะวัน สำหรับอาหารที่มีรสชาติหลากหลายใช้น้ำมันงา น้ำมันอะโวคาโดน้ำมันมะพร้าวหรือ สำหรับอาหารจานเย็นและเพื่อเพิ่มรสชาติอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาอาหารของเราในภาพรวมทั้งหมด ควรจะดูให้ละเอียดนะครับ มากกว่าการหมกมุ่นอยู่กับการเลือกว่าจะซื้อน้ำมันชนิดใด ให้พิจารณาตามรสนิยมความชอบและต้นทุนที่เรามี และทดลองใช้น้ำมันประเภทต่างๆ ที่จะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ